ของเราจะพาไปส่องซุปตาหนุ่มหล่ออาตี๋กันหน่อย บอกเลยนะว่าหนุ่มหน้าตี๋เนี่ยถือว่าเป็นยอดสเปคของสาวๆเลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
แล้วมันมาแรงแบบทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ยุค 90 ยุคก่อนหน้านี้ และมายุคล่าสุด มีใครกันบ้างเริ่มกันที่ซุปตาวัยละอ่อนกันบ้างเลยดีกว่านะคะสำหรับนี่เลยเจเจกฤษณภูมิและ
อุ๊ย
โอ้โฮ
ต่อธนภพค่ะขบเพาะกันมาเลยนะคะ แตกเนื้อหนุ่มกันมาไม่กี่ปี
ค่ะ
แต่ดีกรีพระเอกตี๋สุดฮอตด้วยกันทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้นะ เขาแจ้งเกิดมาจากการเป็นนักแสดงวัยรุ่นค่ะ ได้ชิมลางงานละครงานหนังงานเพลง โอ้โหมาหมดทุกอย่าง ผลตอบรับไม่ต้องพูดถึง คือแฟนคลับเนี่ยตามกรี๊ดสลบ ยกให้เป็นตี๋หล่อหน้าใสในดวงใจไปตามๆกันเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่ขนาดสองหนุ่มเขาหัวใจไม่ว่างแล้วนะคุณผู้ชม
อืม
แต่แฟนคลับบอก จะโสดไม่โสดก็พร้อมจะปาหัวใจให้อยู่แล้วค่ะ
แหมอืม
แหมก็หน้าขาวปากชมพูตาตี่ มันจะกระจี้หัวใจอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ใช่นะคะ
เออหล่อไปหมด
อะเขยิบมาอีกรุ่นดีกว่านะคะโตมากว่านิดหนึ่งนะคะก็เป็นตี๋หล่อคลองใจสาวๆไม่แพ้กันหน้าจอเลยจ้า
เนาะ ค่ะ โอ้โห
นี่เลยนะคะให้พระเอกตี๋ขี้เล่นอเล็กธีรเดชแล้วก็พระเอกตี๋สายละมุนเจมมา ต้องบอกว่าภาพนิ่งเนี่ยหล่อแล้วตัวจริงโอ้โหคุณผู้ชมโอโม่มากนะคะสองหนุ่มพระเอกหน้าตี๋นะคะที่มีสาวๆพร้อมใจละลายไปพร้อมกับรอยยิ้มกระชากใจโหแล้วอเล็กใส่สีแดงมาโอ้โหคุณผู้ชมมันปังมาก
เนาะสว่างมากอ่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะได้มีโอกาสจ่อไมค์สอบถามอาตี๋เล็กนะคะว่าเสน่ห์ของหนุ่มตี๋เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะถึงได้ครองใจสาวๆทั้งบ้านทั้งเมืองแบบนี้ค่ะงานนี้นะคะอเล็กจะตอบว่ายังไงแอบกระซิบเลยว่าดิฉันฟังแล้วดิฉันเขินแทนลูกสาวเขินแทนน้องโบเลยละจ้า
ดี เฮ้ย
โอ้หนุ่มตี๋น่ารักจะตาย แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ที่สไตล์ของคนเนาะ แต่ว่าทุกคนก็มีเสน่ห์เหมือนกันแหละครับผม แต่ว่า หนุ่มตี๋อะ น่ารักนะจ๊ะ ลองสายตี๋ดูครับไม่ผิดหวังหรอก
โอ
<laughs>
โอ้เอ็นดู
้
คือเชื่อนะว่าเขาน่ารักจริงแต่อย่างนี้ต้องไปถามน้องโบหรือเปล่า
คน จริง โหเธอไปดูในไอจีก็รู้แล้วว่าเขา
ยังไง
in love ขนาดไหน
ขนาดไหนเนาะพี่แจ็คเนาะอ่ะ
ตาเขาเยิ้มจะตาย
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปคุณผู้ชมสักยุค 90 กันหน่อยเนี่ยพวกเรา
อา
ค่ะ
3คนเนี่ยถือว่าเป็นยุค 90นะ
อุ๊ยพี่ปุ๊กพี่
ค่ะ
สาวๆเขาแพ้ใจให้กับใครคะนี่ค่ะพี่โดมปกรณ์ลามและพี่
โดม ค่ะ
อืม
ปุ๊กเกิกพลคือสมัยนั้นนี่ต้องยกให้เขาสองคนจริงๆนะ
Number one
จริง
โอ้ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็นยุคทองของดาราหนุ่มลูกครึ่ง
Generation X <chuckles>
ใช่แต่บอกเลยว่าตี๋หล่อก็มีพื้นที่ในหัวใจของสาวๆเหมือนกันโดยเฉพาะสองหนุ่มที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยคือหล่อจริงๆอะ
ค่ะ พี่ปุ๊กหล่อมาก โอ้
ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะคะดีกรีความหล่อของทั้งคู่ยังคงเป๊ะปังยกให้เป็นตี๋หล่อระดับตำนานกันไปทั้งคู่เลยนี่เสียดายนะเขาแต่งงานกันไปหมดแล้ว
โอ้นะคะ
<laughs> สมัยก่อนนี่คือ number one ในใจของดิฉันเลยนะ
เออพี่ฟุกเนาะ
สำหรับพี่โดมปกรณ์ลำนี่
อืม
สุดยอดอะหล่อมาก
ค่ะ
เออนะแต่ว่าเวลามันก็ผ่านมาแต่ว่าทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยนะคะก็ยังหล่อใสกิ๊กเหมือนเดิมนะจ๊ะถึง
ไม่ได้เลย ค่ะ
ค่ะ
แบบว่ามีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแต่ก็มันก็คนละสไตล์กัน
ใช
เอ่อนะคะ
คนละแบบคนละแบบ
เออคุณผู้ชมค่ะ